นักท่องเที่ยวตื่นเต้นกับต้นฤดูหนาวที่เมืองโม่เหอทางเหนือสุดของจีน ช่วงต้นฤดูหนาวเมืองโม่เหอมณฑลเฮหลงเจียง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน มีหิมะตกมาก เข้าสู่ฤดูหนาวเร็วกว่าปกติ ทำให้บรรดาประชาชนต่างเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศกีฬาหิมะและน้ำแข็งของที่นี่ เมืองโม่เหอตั้งอยู่ทางภาคเหนือของมณฑลเฮหลงเจียง เป็นเมืองที่อยู่ทางทิศเหนือสุด และมีระดับเส้นละติจูดเหนือสูงสุดของจีน มีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยทั้งปีประมาณ ลบ สามจุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด ลบ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส ที่นี่ต้องเปิดฮีตเตอร์นานถึง แปด เดือน เป็นพื้นที่ที่มีเวลาปล่อยฮีทเร็วที่สุด และนานที่สุดพื้นที่หนึ่งทั่วประเทศจีน ที่นี่สามารถเล่นกีฬาหิมะ ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนเมษายนในปีถัดไป ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในการเล่นกีฬาประเภทสกีหิมะมากที่สุดของจีน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สนามสกีหิมะของโม่เหอ เปิดให้บริการเป็นวันแรก มีผู้มาเล่นจำนวนมากกว่า ห้าร้อย คน การท่องเที่ยวหิมะและน้ำแข็งของมณฑลเฮหลงเจียง กำลังได้รับความนิยม โดยระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ของปีหน้า เมืองฮาร์บิน เมืองเอกของมณฑลเฮหลงเจียง จะจัดงานเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่เก้า